สวัสดีครับผมนะฮะผมช่างโต้งนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นงานซ่อมนะครับตัวลำโพง Aiwa เนาะรุ่นAiwa MI X100 นะตัวนี้ก็คืออาการก็คือเปิดติดปกติชาร์จปกติ แต่เสียงไม่ดังนะครับคือ Connect Bluetooth ได้นะครับ Connect Bluetooth ได้ Search Bluetooth เจอ นะครับนี่นะฮะเชื่อมต่อ Aiwa Retro แต่เล่นเพลงอ่ะกดเล่นเพลงอ่ะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับเงียบกริบปกติ Aiwa นี่เวลาเราปิดเปิดเงี้ยเนาะเวลาเปิดเขาจะมีเสียงติ๊ดแบบว่าเสียง Aiwa เนาะแต่อันนี้คือเงียบเงียบนะครับอันนี้เป็นรอยงัดอยู่แล้วนะ นี่น่าจะลองงัดดูนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดให้ ตัวนี้เบื้องต้นเนี่ย ผมยังไม่เห็นข้างในนะแต่ผม อยากจะโฟกัสไปที่ภาคขยาย <laughs> เพราะว่ามันไม่ดังไงถ้าบลูทูธมันใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่า พวกรุ่นพวกนี้เขาไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับส่วนมากก็คือ สัญญาณเสียงจากบลูทูธก็เข้าภาคขยายเลยนะครับไม่ได้มีตัว op amp อะไรเงี้ยเยอะนะครับไม่มีนะครับมันก็จะเข้าภาคขยายเลยผมก็เลยผมขอโฟกัสไปที่ภาคขยายก่อนนะครับ ส่วนภาคขยายเนี่ยเขาจะไม่แบบว่าไม่ได้ไหม้ให้เราเห็นนะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนแบบ แบบช็อตไหม้อะไรอย่างงี้นะเพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็น ลำโพงแบรนด์เนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาดอกทั้งดอกทั้งอะไรเงี้ยทั้งดอกทั้งระบบเนี่ยเขาทำมาแบบลงตัวอยู่แล้วโอกาสที่ภาคขยายไหม้เนี่ยจะไม่ค่อยมีนอกจากจะเสียไปเองนะครับจะไม่เหมือน ลำโพงไม่เหมือน แอม DIY เรานะเพราะอย่าง แอม DIY เราเนี่ยเรา DIY เนาะบางคนก็อาจจะแบบมือไปโดนช็อตมั่งอะไรมั่งหรือไม่ก็ใส่ดอกลำโพงค่าโอห์มต่ำเกินมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบเขาเรียกอะไรอะจิปาถะครับปัญหาเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็อันนั้นอาจจะมีภาคขยายไหม้มั่งอะไรมั่งเพราะว่าอาจจะเป็นมือใหม่มั่งอาจจะอะไรมั่งอะไรเงี้ยนะครับเราเข้าใจผมเข้าใจเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่ส่วนมากพวกลำโพงแบรนด์จะไม่ค่อยมีนะครับอาการพวกนี้เพราะว่าคือเหมือนเขาทำมาลงตัวอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องภาคขยายไหม้แต่มันจะเสียเองแบบอย่างเช่นแบบใช้มานานอะไรเงี้ยครับเปิดยาวๆก็อาจจะมีเสียบ้างเป็นเรื่องปกติ โอเคนะครับเดี๋ยวแหวนไม่ออกเดี๋ยวผมไปเอานี้ออกก่อนไปเอาแผงนี้ออกก่อนนะครับเราจะไม่งัดนะเดี๋ยวผมจะมีน้ำยานะครับ ฉีด ฉีดฉีดฉีดแล้วมันจะละลายกาวแล้วก็ถอดออกนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะก็ นี่นะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็ เดี๋ยวไขน็อตออกนะครับ โอเคนะครับ คือตัวนี้ก็คือแบตมีไฟปกติเนาะ ชาร์จเข้าปกติเนาะนะครับมีไฟปกติชาร์จเข้าปกติ แต่เสียงไม่ดังนะครับเบื้องต้นผมโฟกัสไปที่ดอกลำโพงก่อนนะครับจะลองดู เพราะดอกลำโพงแบบ ดอกลำโพงไม่ขาดนะ นี่นะครับดอกลำโพงไม่ขาด โอเค ดอกลำโพงไม่ขาดนะครับนี่นะครับต่อไปก็ ลำโพงไม่ขาดก็ไม่มีลายนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราโฟกัสที่ตัวภาคขยายเนาะนะครับเดี๋ยวผมลองเช็คให้นะครับ ไม่รู้ภาคขยายเบอร์อะไรไม่รู้ผมจะมีไหมเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ ใต้ซิงค์นะ โอเคนะครับผมนะฮะตอนนี้แล้วก็ภาคขยาย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ WS นะครับ2460นะครับ นี่นะฮะ WS 24เฮ้ย8 2480นะครับเดี๋ยวเราต้องหามาเปลี่ยนตัวนี้ผมไม่เอ๊ะ8หรือ6นะ ขอลองต้อง search ดูก่อน เหมือน8เหมือน6เนาะ บางทีก็เหมือน8ดูบางทีก็เหมือน6เดี๋ยวถ่ายไหม เลขอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองไป search ดูก่อนเหมือนเลข6บางทีดูอีกทีก็เหมือนเลข8ดูไกลเหมือนเลข6อย่างนี้นะเหมือนเลข6เนาะ นะครับแต่ดูใกล้เหมือนเลข8โอเค เดี๋ยวลอง search ดูก่อนดูเทียบเบอร์ดูนะครับนี่ตัวนี้นะ WS 2460นะครับตัวนี้ ภาคขยายเดี๋ยวไปออเดอร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาใส่แล้วก็เดี๋ยวมา test ให้รับชมนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะเนื่องจากตัว ภาคขยายมันเสียเนาะตอนแรกเนาะที่ผมโฟกัสไปที่ภาคขยายนะโอเคสรุปก็คือ เป็นที่ภาคขยายจริงๆนะครับแต่ว่าประเด็นของมันก็คือไอ้ตัวเบอร์เดิมเนี้ย เบอร์เดิมตรงนี้มัน20วัตต์นะครับมัน10คูณ10เนาะนี่นะฮะเบอร์เนี้ย คือผมไม่มีสต็อกไว้อะประเด็นนะ ผมก็เลย มีตัวนี้นะครับมีเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับแต่หน้าตามันเหมือนกันนะครับแล้วก็ไดแกรมมันเหมือนกันเนาะก็เลยลองใส่ดูนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับดังปกติแล้วแต่ว่าก็ต้องมารอดูผลว่ามันจะมีอาการอะไรไหมเนาะนะครับแต่ว่าคือถ้ามันใส่แล้วมันไม่มีปัญหาอะไรนะใส่แล้วมัน work ก็คือตัวนี้แต่ต้องรอดูผลนะครับว่าจะมีอาการอะไรไหมนะแต่เบื้องต้นได้แล้ว
Welcome to Aiwa.
นะครับ
Bluetooth mode.
เบื้องต้นได้แล้วนะครับแต่
Bluetooth connected.
ประเด็นก็คือเดี๋ยวเราต้อง ใส่ตู้ดีๆก่อนแล้วก็ใส่ตัว sink นะฮะระบายความร้อนนะฮะเนาะดูลองดูเดี๋ยวต้องใส่ sink ระบายความร้อนก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้นะครับโอเค ยังไงเดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปคือจบด้วย ภาคขยายนะครับตัวนี้ เรารอดูอาการว่าจะมีปัญหาอะไรไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาสรุปเดี๋ยวผมไปใส่ sink ก่อนใส่ sink ติดกาวให้ดีก่อนแล้วก็พอมันแห้งก็เดี๋ยวค่อยมาลอง test กันเนาะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราติดซิงค์ระบายความร้อนสักหน่อยแต่ว่าประเด็นคือว่าตัว ซิงค์เดิมอ่ะมันเล็กไปหน่อยนะครับมันเล็กมากเลย เดี๋ยวเราจะต้องใส่ซิงค์ที่มันแบบไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ ให้มันแบบ เรียกว่าอะไร ให้มัน แข็งแรงกว่าเดิมนิดนึงให้มัน ระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับแต่ค่อนข้างจะเต็มเลยแต่ก็พอได้อยู่นะครับไม่ใหญ่มาก นี่นะครับ โอเคนะครับอันเดิมจิ๋วหลิวเดียวนะฮะระบายความร้อนไม่ทันนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เป็นตัวนี้เนาะ นี่ครับเนาะนี่เป็นกาวนะ เหมือนเป็นกาวแบบกาวซิลิโคนนะครับกาวติดซิงค์ เหมือนเป็นซิลิโคนนะครับแต่เป็นกาวด้วย รอแห้งนานหน่อยนี่นะฮะเขาจะเป็นกาวนะ เป็นกาวติดซิงค์ระบายความร้อน โอเคครับผมนะฮะเรียบร้อยนะครับติดซิงค์เรียบร้อยใช้ซิงค์ใหญ่กว่าเดิมนะครับแข็งไม่ใช่แข็ง <laughs> ระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนภาคขยายเนาะ ต้นเดี๋ยวผมต้องแต่ผมจะยัง test ไม่ได้นะอาจจะ test ได้นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอกาวแห้งก่อนเพราะว่ามันเพิ่งอัดกาวตัวไอ้ภาคขยายเนาะซิงค์เนาะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยแห้งดีนะครับตัวกาวนะครับเนาะยังไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะประกอบไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่ test เราอาจจะเปิดนิดๆให้โชว์นิดๆโชว์พาวนิดๆว่ามันได้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่ได้แบบใส่เต็มนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเพราะกาวมันยังไม่แห้งเดี๋ยวมันจะหลุดร่วงไปบรุข้างล่าง โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวลองเบาก่อนเบาๆโอเคเนาะ
Welcome to Aiwa. Bluetooth mode. Bluetooth connected.
โอเคแล้วเนาะ ไม่กล้าลองอ่ะเดี๋ยวรอแห้งดีกว่านะครับแต่โอเคแล้วดังแล้วแหละ ลองสักนิดนึงอ่ะเบาๆ
ใจ
บอกแต่ว่าเดี๋ยว รอมันแห้งดีก่อนแล้วเดี๋ยว test เดี๋ยวพรุ่งนี้ test อีกรอบนึงเดี๋ยวมา โชว์พาวนะครับโอเคนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ